พี่น้อง พี่น้องครับ ผมมีเรื่องจะพูดสั้นๆ พี่น้องช่วย ช่วยตั้งใจฟังนิดหนึ่ง เมื่อคืนนี้ผมนอนหลับแล้วก็ ผมก็ลุกขึ้นมา ผมมานั่ง ปฏิบัติธรรมอยู่สักพักหนึ่ง แล้วผมก็ถามตัวผมเองพี่น้อง ผมถามว่า พวกเราเนี่ย <coughs> ประชาชนธรรมดา ไม่ได้มี <coughs> อำนาจวาสนาไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ ทำไมจะต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของชาติบ้านเมือง ในขณะซึ่งคนซึ่งมียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจที่นั่งอยู่ในตึกตรงกันข้ามเรานั้น กลับไม่ได้ทำหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายมา มันก็อดทำให้ผมมองย้อนหลังไปไม่ได้ ผมก็เลยลุกขึ้นมา แล้วผมก็เปิด คอมพิวเตอร์ผมดูข้อมูลเก่าๆผมสนใจมากในเรื่องของพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมก็มานั่งอ่าน ผมอ่านอยู่ประมาณ สองสาม ชั่วโมงถึงตีสามเกือบตีสี่ ผมก็ถอนหายใจ ผมก็บอกว่า ชาติบ้านเมืองที่มันพินาศชิบหายทุกวันนี้เนี่ย เพราะเราไม่ได้ฟังพ่อเรา พี่น้องจำได้ไหมหลายคนในที่นี้มีลูกมีหลานผมก็มีลูกลูกชายผมสามสิบห้าละ ผมมีลูกชายคนเดียว เวลาลูกหลานเราไม่ฟังเราเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาไม่ฟังเราเนี่ย เขาต้องมีอันเป็นไปทุกคนเลยใช่ไม่ใช่ ไม่ว่าจะหกล้มตอนเด็กๆไม่ว่าจะไปคบเพื่อนไม่ดีไปติดเหล้าเมายา ไปเที่ยวเตร่ไม่เรียนหนังสือ หรือว่าไปมีอุบัติเหตุไปมีเรื่องกับราวก่อวิวาทจนถูกตำรวจจับ เข้าคุกเข้าตารางใช่ไม่ใช่พี่น้อง ผมก็มามอง ว่าสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสกับประชาชนเนี่ย หัวใจสำคัญสำคัญเนี่ยอยู่ตรงไหน ปรากฏว่า หัวใจที่สำคัญที่สุด กับอยู่สองสามข้อความ ข้อความแรกคืออะไรรู้ไหมพี่น้อง ข้อความแรกก็มีอยู่ว่า คนเรามีหน้าที่อะไร ให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดใช่ไม่ใช่พี่น้อง ตรงนี้เนี่ย ฟังดูเป็นเรื่องธรรมดาสามัญมาก แต่ถ้าเราพิจารณาลึกลงไปแล้วเนี่ย นี่คือธรรมะพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่า เราอยู่ในโลกแห่งความสมมุติใช่ไหม เราถูกสมมุติ ให้เป็นนายพล เราถูกสมมุติให้เป็นสส เราถูกสมมุติให้เป็นนายก เราถูกสมมุติให้เป็นรัฐมนตรี เราถูกสมมุติให้เป็นประชาชนเราถูกสมมุติให้เป็นผู้จัดการ พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อ เราอยู่ในสมมุติ พระองค์ท่านสอนต่อว่า เราต้องหน้าทำหน้าที่ ในสมมุตินั้นให้ดีที่สุด แปลว่าอะไร แปลว่าเมื่อเป็นนักการเมืองสสได้รับเลือกตั้งเข้ามา ก็ต้องทำหน้าที่สสให้ดีที่สุดสสมีหน้าที่อะไรพี่น้อง มีหน้าที่ดูแลทุกสุขของประชาชน นายกรัฐมนตรีมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่บริหารชาติบ้านเมืองด้วยความขยันขันแข็งด้วยสติปัญญา และก็ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ให้ความยุติธรรมทั่วหน้า ตำรวจมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ที่ดำเนินตามกระบวนการยุติธรรม ให้ความยุติธรรมอย่างทั่วหน้าโดยไม่เข้าข้างใคร พ่อค้าก็มีหน้าที่ที่จะขายของ ที่มีคุณภาพ ไม่โกหกหลอกลวงประชาชน ถ้าทุกคนรู้ในหน้าที่อันนี้อยู่แล้ว ปัญหาก็ย่อมไม่เกิดขึ้นใช่ไหมใช่พี่น้อง ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าแต่ละคนที่อยู่ในสมมุตินั้น รู้หน้าที่แต่ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ พระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยคือธรรมะขั้นสูงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้ายัง พูดต่อ บอกว่าเมื่อรู้หน้าที่แล้ว ปฏิบัติตามหน้าที่ดีที่สุด เมื่อถึงวันวันหนึ่งแล้ว ต้องหลุดจากหน้าที่นั้นหลุดจากสมมุติไปพระองค์ท่านไม่ให้ยึดติดใช่ไหมใช่ ไม่ใช่เป็นนายกแล้ว วันหนึ่งไม่ได้เป็นนายกก็ยังอยากจะเป็นนายกต่อ หรือว่าเป็นนายกแล้ว กระสันติดกิเลสอยากจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นนายกโดยละเลยสำนึกที่ตัวเองมีในฐานะที่เป็นหน้าที่นายกใช่ไม่ใช่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่อยู่ในสภา แล้วก็เห็นชอบด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญโดยไม่ถามประชามติมติประชาชน คือคนที่ไม่สำนึกในหน้าที่ เป็นคนที่ไม่เชื่อในธรรมพระพุทธเจ้า คนพวกนี้ บอกว่านับถือศาสนาพุทธ แต่ศาสนาพุทธสำหรับคนพวกนี้ก็คือ เป็นพุทธตามสัมมโนครัวเท่านั้นเอง จิตใจไม่ได้เป็นพุทธ คนพวกนี้ไม่ได้ต่างกว่าปีศาจซาตานเลยใช่ไม่ใช่ อยู่ด้วยความโลภ อยู่ด้วยกิเลส อยู่ด้วยความอยากได้ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเห็นได้ชัด ผมก็เลยเข้าใจ ผมก็เลยเข้าใจมากขึ้นว่า เอ๊ะ พี่น้องจากสตูลพี่น้องจากอุดรพี่น้องจากลำปางพี่น้องจากกรุงเทพมหานคร พี่น้องจากที่ต่างๆทั่วประเทศ ที่ขึ้นมาครั้งนี้เนี่ย ขึ้นมาเพราะสำนึกในหน้าที่ของความเป็นพี่น้องอุตรดิตถ์ขึ้นมา ตามหน้าที่ของคนไทยใช่ไหมใช่ เราขึ้นมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ ในบทบาทของคนที่มีหน้าที่ แต่เสือกไม่ทำใช่ไหมใช่พี่น้อง พอผมเห็น นายกรัฐมนตรียื่น เรื่องที่จะเข้าสภาเพื่อแก้รัฐธรรมนูญ ผมเกิดอาการสติแตกประมาณสิบวินาที ผมบอกว่า ผมพูดกับพรรคพวกอยู่นั่งในห้องผม บอกไอ้นี่มันเรื่องอะไรชอบมาหาเรื่องประชาชนอยู่เรื่อยเลย นายกรัฐมนตรีคนนี้เป็นนายกที่ชอบหาเรื่องประชาชน รัฐบาลชุดนี้ก็เป็นรัฐบาลที่ชอบหาเรื่องประชาชนสสชั่วๆก็เป็นคนที่ชอบหาเรื่องประชาชน ทำไมจะต้องให้เราจากบ้าน จากครอบครัว มาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเสี่ยงอันตราย เพียงเพราะว่า คนพวกนี้ไม่ทำหน้าที่ที่จะต้องทำใช่ไม่ใช่พี่น้อง แต่ ผมก็ศึกษาต่อผมก็อ่านคำพูด พระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัว พระราชดำรัสพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำรัสว่าเราต้องหาทางป้องกัน ไม่ให้คน เลวเข้ามาปกครองบ้านเมือง ต้องสนับสนุนคนดีเข้ามาปกครองบ้านเมือง ถามว่ารัฐบาลชุดนี้ได้ทำตามพระราชดำรัสไหม ไม่ได้ทำ เพราะมีแต่คนเลวเข้ามาปกครองบ้านเมือง เอาคนที่ มีภาพพจน์ในการทุจริตต่อชาติบ้านเมือง มีการโกงกินในชาติบ้านเมือง แล้วเงินที่โกงกินไปนั้นเป็นเงินของใคร เป็นเงินพวกเราทั้งนั้นใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่พี่น้องมาที่นี่เนี่ย มาทำหน้าที่ ที่คนมันควรจะมีหน้าที่เดียทำแล้วมันไม่ทำใช่ไหม เพราะฉะนั้นพวกเรามีความชอบธรรม เราไม่ได้มาที่นี่ เพื่อเรียกร้องให้เราไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหมใช่ เราไม่ได้มาทำมาที่นี่เพื่อเรียกร้องไม่ให้พวกเราถูกดำเนินคดีใช่ไหมใช่ เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อเรียกร้อง ให้พวกเรา ถ้าใครก็ตามที่ติดคุกติดตารางอยู่เพราะศาลพิพากษาไปให้ออกจากคุกใช่ไหมใช่ เรามาทำหน้าที่ในที่นี้เพียงเพราะว่าคนที่มีหน้าที่จะต้องทำไม่ได้ทำหน้าที่ที่จะต้องทำก็เลยเป็นหน้าที่ของพวกเราคนไทยต้องทำ ทีนี้ทุกอย่างมันเป็นอนิจจังพี่น้อง อนิจจังอะไรมั่งอะพี่น้องเห็นบ้างหรือยัง วันนี้สมัครสุนทรเวชอยู่ที่ไหน จะอยู่สวรรค์หรืออยู่นรกก็สุดแล้วแต่คนชอบหรือคนเกลียดสมัครใช่ไหมใช่ อนิจจังไหมพี่น้อง สมชายวงศ์สวัสดิ์อยู่ที่ไหน ก็ไม่ได้เป็นนายกอีกต่อไปอนิจจังใช่ไหมใช่ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้อภิสิทธิ์จะอยู่ที่ไหน ก็ไม่ได้เป็นนายกต่อไปใช่ไม่ใช่ ผมเคยเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่กลางเหลือเกิน เป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไม่ว่าคนอย่างชื่อสันสรุตานนท์พัชรวาทวงสุวรรณ คนพวกนี้อยู่ที่ไหนแล้ววันนี้ ก็ไม่อยู่แล้วเพราะอะไรเพราะมันอนิจจังใช่ไหมใช่ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย ถึงที่สุดแล้วอะไรสำคัญที่สุดที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นความว่างเปล่าไปหมด ความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นนั้น ถ้าเราทำความความว่างเปล่านี้ให้เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง เราทำงานให้บุญคุณเราทำงานให้แผ่นดิน เพราะเราเป็นหนี้แผ่นดินใช่ไหม แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์ จะมานั่งโกหกพกลมกันในสภาระหว่างคนสามร้อยคนห้าร้อยคน แล้วก็ ตอหลดตอแหล โกหกประชาชนเพื่อให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ได้นั้นมันเป็นเรื่องสมมุติ และมันเป็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องของปลอมมันเป็นเรื่องอนิจจัง อีกไม่กี่วันอีกไม่กี่ชั่วโมงมันก็หมดไปอีกไม่กี่อาทิตย์อีกไม่กี่เดือนมันก็หมดไป ผมพูดตลอดเวลา วันที่ยืนที่มัคควาน วันที่ยืนในทำเนียบ ผมพูดตลอดเวลาถึงสัจธรรมตรงนี้ วันนั้นมีใครฟังมั่งหรือเปล่า ไม่มีใครฟัง จำได้หรือเปล่าที่เราชุมนุมที่มัคควาน แล้วเฉลิมอยู่บำรุงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย วันนั้นเขากลางไหม เขากลาง เขาคิดว่าเขาอยู่อย่างอมตะนิรันดร แล้ววันนี้เขาอยู่ที่ไหนล่ะ แล้ววันนี้ลูกเขาเป็นยังไง แล้ววันนี้ชื่อเสียงในสังคมเขาเป็นยังไง วันนี้ลูกหลานเขาเดินในสังคมไทยเดินได้ไหม เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้อง สิ่งที่พี่น้องทำนั้นคือทำพระพุทธเจ้าขั้นสูงสุด ขอให้รับรู้เอาไว้ ว่าสิ่งที่เราทำนั้นคือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งพี่น้อง อย่าไปสนใจ เรามาที่นี่ เรามาใช้หนี้แผ่นดิน เพราะว่าวันข้างหน้าทุกอย่างมันเป็นอนิจจังหมด เมื่อวันข้างหน้าธรรมธรรมะพุทธเจ้าเริ่ม หมุนกลับมาสู่สังคมไทยแล้วเราอยู่อย่างสงบเมื่อเรามามองย้อนหลังแล้วเราจะขอบคุณตัวเราเองที่เราตัดสินใจมาที่นี่ใช่ไม่ใช่พี่น้อง พี่น้องครับวันนี้เอาแค่นี้หอมปากหอมคอ ถือว่าเป็นการ เทศจากผม นะฮะต้องขออนุญาตพี่รองนะฮะจำลองศรีเมืองพี่รอง เพราะว่าพี่รองนั้นเป็นผู้จุดประกายหลักธรรมขึ้นมานะครับนี่พี่รองอะไรขึ้นมาแล้วไม่รู้จะมาต่อว่าอะไรผมครับเอาต้อนรับพี่รองหน่อยครับ